สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับฟิล์มนะคะ ตอนนี้คือว่านิกกี้กำลังเล่นเกมอยู่ วันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราให้นิกกี้กันนะคะ คือว่าเป็นผัดกะเพราที่แบบใส่หลายอย่างมาก คือมีเห็ดด้วย แล้วก็อะไรต่างๆมากมาย เดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะคะ โอเค ก่อนที่ทำจะทำกับข้าว คือว่าเราต้องเอาขยะไปทิ้งข้างล่าง ตรงนู้น โอเค เดี๋ยวไปชม อาจจะพาไปเดินดูบรรยากาศกลางคืนเนาะ จ้า เราต้องจัดการไปทิ้งข้างล่างกัน อุ๊ย หนักมาก
นี่กำลังเดินไปข้างล่างอยู่ค่ะ ก็คือว่าหนักมากดู
อันนี้ก็คืออพาร์ตเมนต์ของนิกกี้ดู อันนี้คือชั้นดูดู คือว่ากะจะถ่ายให้ดูสักหน่อย คือว่าไม่เห็นอะไรเลยจ้า โอเค เราเข้าบ้านกันดีกว่า อุ๊ย เปิดก็ยากเย็นเนี่ยค่ะ อึ๊บ สวัสดีเห็นไหมเอ่ย ตอนนี้กำลังรอลิฟต์อยู่ค่ะ มาแล้ว ตอนนี้ก็ได้ถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำผัดกะเพรากันเลยเนาะ เพราะว่าตอนเนี้ยนิกกี้หิวมากแล้ว นิก เวลานิกกี้หิวนิกกี้จะโมโหหิวหนักมาก โอเค อย่างแรกเราจะมาหุงข้าวกันก่อนเลยค่ะ วันนี้คือหุงข้าวแค่หนึ่ง เขาเรียกอะไรนะ หนึ่งถ้วยตวงกับอีกครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเหลืออีก ก็คือว่านี่ไปซื้อข้าวจาก Costco มามันราคาถูก มันเป็นข้าวหอมมะลิแบรนด์ไทยเลย เอา เอาจริงล้างแค่สามน้ำก็พอแล้ว <laughs> เปียกอะ น้ำก๊อกที่นี้กินได้ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เหมือนจะน้อยไป เดี๋ยวแข็ง โอเค เช็ดก่อน หลังจากนั้น โอเค มาดูกันเลยว่าผัดกะเพราสไตล์นิกกี้ นิกกี้ใช้หมู ใช้หมูแบบไหน แล้วคือใส่ผักอะไรบ้างเนาะ คือว่าที่แบบ เอ้ย เขาเรียก อุ้ยผม อันนี้ก็คือเป็นเหมือน เขาเรียกว่าซอสเซจเหมือนไส้กรอก แต่นิกกี้อ่ะ มันชอบเอามาทำผัดกะเพรา คือว่าเราจะผ่าตรงกลางออกใช่ไหม แล้วก็เอาหนังออกอะค่ะ มันกินแล้วมันก็คล้ายๆหมู แต่กลิ่นมันแบบเหมือนเขาใส่อะไรลงไปไม่รู้อะ ไข่สองฟองคือทำเป็นไข่ดาว ผัดกะเพราบ้านนี้ใส่เห็ดด้วยนะคะ ใส่หมดนี่เลย นิกกี้ชอบกินเห็ด ต่อก็เป็นหอมแดงค่ะ <laughs> เพราะสงสัย อุ้ย ผัดกะเพราใส่หอมแดงเลย คือว่านิกกี้มันใส่หอมแดงด้วย เป็นกระเทียมกับพริก ผัดกะเพราแต่ไม่มีใบกะเพราเพราะว่าหมด โอเคไม่ โอเคไม่มีปัญหาเราก็ทำได้เนาะ นี่จะให้ดูใกล้ๆมันเป็นแบบนี้เลยค่ะ มันก็เหมือนเหมือนหมูบดอะแล้วมาทำเป็นแบบคล้ายๆไส้กรอกอะไรประมาณนี้แหละเนาะ โอเค โอเคแล้วอีกอย่างจะบอกว่า การทำเขาเรียกอะไรนะ ที่มันเอากระเทียมไปตำกับพริกอะแล้วนิกกี้อะเขาไม่ตำนะคะ เขาก็ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แค่นั้นแหละ ไม่ตำจ้ะ สามเม็ดพอ นิกกี้มันเผ็ด สามเม็ดก็คือแบบ นิกกี้ก็ร้องเลยอะ อุ๊ยกระเด็น เห็นไหมเอ่ย อุ๊ย สงสัยต้องซื้อไม้เซลฟี่แล้วแหละ เขาเรียกไม้อะไรนะ อุ๊ยเข้าตา โอเค ต่อไปแกะกระเทียมกันเลยนะครับ กระเทียมเราใช้ไม่เยอะมาก แค่สองสามไม่พอมั้ง จะนั่งสี่ห้า คือว่ากระเทียมที่เนี่ยเป็นกลีบใหญ่ ก็คือว่ามันไม่หอมเลย มันไม่เหมือนกระเทียมไทยบ้านเราอะ ของบ้านเรามันจะหอมใช่ไหม แต่คือว่าของแค่นั้นมันมันมันมีแต่กระเทียมหัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย คือมันแทบจะไม่มีกลิ่นอะ นี่ว่าไม่อร่อย ไม่ชอบเลย โอเค แกะไปเลยจ้ะ ก็คือว่าผัดกะเพราบ้านเราคือทำง่ายง่ายๆนะจ๊ะ อ๋อจะลืมบอกว่าผัดกะเพราของนิกกี้ นิกกี้อะมันไม่ชอบใส่น้ำปลาเยอะ มันบอกว่ากลิ่นมันแรง เราก็จะหลีกเลี่ยงการใส่น้ำปลาไม่เยอะมากใส่เป็นซอสแทน แล้วคือว่าการแกะเปลือกกระเทียมนี่คือเราต้องแกะให้เกลี้ยงนะจ๊ะ นิกกี้ไม่กินเปลือก แล้วนิกกี้ก็ไม่ชอบเปลือก แต่เอาจริงมันก็ไม่มีใครกินเปลือกเนาะ แต่คือว่าเวลาแบบเมืองไทยอะเนาะ เราก็จะตำแบบตำให้มันแบบมีเปลือกไปด้วย แต่แต่ของนิกกี้คือไม่จ้ะ ฝรั่งเขาจะน่าไม่ทำแบบนั้น เขาจะน่าแบบเหมือนแกะออกให้หมดเลย อุ้ย
ก็คือว่าการหั่นนะเนาะ เราก็จะหั่นแบบนี้ไปเลยค่ะ แบบอย่างนี้ไปเลย มองไม่เห็นอีก แบบนี้เลย ก็คือว่าเราจะไม่ตำใส่ครกนะจ๊ะ
ว่านิกกี้ชอบใส่เห็ดมาก แต่เอาจริงอะใส่เห็ดก็อร่อยนะ แต่คือว่าถ้าเกิดทำแบบเหมือนบ้านเราเรา เราก็จะไม่ใส่เห็ดเนาะ เอาจริงว่าผัดกะเพราอะ เราอยากใส่อะไรก็ใส่ได้แหละเนาะ มันแล้วแต่คนกินด้วยแหละ ว่าเราจะอยากเหมือนเพิ่มผักอะไรเข้าไปมั่ง หั่นให้หมดเลย ไหนๆก็หมดแล้ว โอเค จากนั้นก็นำเห็ดไปล้างกันเลยค่ะ
เรามาทำการล้างเห็ดกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้เลยให้นะให้มันสะเด็ดน้ำเนาะโอเคเดี๋ยวเริ่มทำผัดกะเพรากันเลยจ้า
โอเค เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก็คือว่าอันนี้ก็คือว่าเป็นน้ำมันอะโวคาโด อันนี้คือดีต่อสุขภาพเนาะ ก็คือว่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ คือใส่ไม่ต้องเยอะมากเนาะ เพราะว่าในไส้กรอกนี้มันมีน้ำมันแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็หั่นเอาตรงที่มันเป็นหนังๆออก เราเอาแค่เนื้อมันข้างใน แล้วก็บีบออกเป็นแบบนี้เลย คือไฟร้อนแล้ว ดังแชร์แบบนี้ อันนี้เราไม่ใช้นะคะ เราก็ทิ้งไป อุ้ยกระเด็น ต้องใส่ให้ครบ ใส่ ก็คือให้หมดเลย เพราะว่านิกกี้กินเยอะ นี่นะจ๊ะ ขยี้ขยี้เลย คือว่าพอ พอมันใกล้สุกแล้ว เราก็ใส่กระเทียมกับพริกลงไปเลยค่ะ เป็นผัดกะเพราที่ง่ายมาก ตอนนี้หมูของเราได้ที่แล้วค่ะ ก็คือว่ามันใกล้สุกแล้วเนาะดู โอเค เดี๋ยวเราก็จะใส่กระเทียมกับพริกลงไปเลย เพื่อให้มันแบบเหมือนคลุก คลุกเคล้าให้เข้ากัน อืม ก็คือว่าผัดกะเพรามีหอมหัวแดงด้วยนะจ๊ะ ขอบอก ก็คนให้มันเข้ากันเลยค่ะ ต้องคอยขยี้เพราะว่ามันยัง ตอนนี้ผัดกะเพราของเรากำลังได้ที่เลยจ้า ดู มันก็น่ากินอยู่นะ ตอนนี้ผัดกะเพราเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ดู หลังจากนั้นเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยจ้า คนให้ทั่ว คลุกให้มันเข้ากัน อุ๊ย กระทะตรงนี้เลอะมากเลย เพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาด ก็คือว่ารูเมทเพิ่งทำกับข้าวเสร็จ โอเค ไปก็รออีกประมาณสักห้านาทีค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงได้เลยเนาะ ตอนนี้เห็ดของเราเริ่มได้ที่แล้วค่ะ หน้าตาอาจจะไม่เหมือนผัดกะเพราเท่าไหร่เนาะ อย่างแรก อันนี้ก็คือแบบเขาเรียกอะไรนะโชยุที่มันกินกับ อ่าซูชิเราก็จะใส่ไม่เยอะนะคะ นี่ขนาดไม่เยอะนะ ก็ใส่ ก็คือว่ามันเป็นซอสหอย แต่คือว่ามันมันมันไม่ได้มาจากของไทย หน้าของจีนมั้งไม่แน่ใจ ใส่แค่นี้พอนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำตาล อุ้ย หวานตายแล้ว แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย แบบนี้เลยจ้า แต่ แต่จริงๆอะผัด ผัดกะเพราบ้านนิกกี้ก็จะแบบ เหมือนแบบว่ามีผักอะไรก็ใส่หมดทุกอย่าง ถ้าเกิดมีแครอทนิกกี้ก็จะใส่แครอท ถ้าเกิดมีอะไรนะ อ่า ถั่วลันเตานิกกี้ก็จะใส่นะจ๊ะ ก็คือว่านิกกี้ใส่ทุกอย่างค่ะที่มี ก็คือว่าผัดกะเพรา บ้านเราก็จะทำห้า บางทีไม่ถึงห้านาที บางทีก็สิบนาทีก็เสร็จ แต่ของนิกกี้ทำเป็นชั่วโมงก็น่าเป็นชั่วโมงกว่ามันจะสุกอีกอะ คือว่าใส่ผักหลายอย่างด้วย โอเค โอเค เริ่มได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวไปจัดจานกันแล้วว่าดูว่าหน้าตาจะออกมาน่ากินขนาดไหน มาดูกันว่านิกกี้มันจะชอบไหม ตอนนี้ก็คือผัดกะเพราเสร็จแล้วนะคะ เป็นผัดกะเพราที่ไม่มีใบกะเพรา โอเค เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟให้นิกกี้กันเนาะ เพราะว่านิกกี้นั่งเล่นเกมอยู่ในห้องเนาะ โอเค เดินไปเสิร์ฟให้นิกกี้กัน ตอนนี้เราก็ได้มาเสิร์ฟให้นิกกี้ถึงห้องแล้วนะคะ ดูน่ากินขนาดไหนดูดูก่อน ก็คือว่าคนนั้นเขาหลับหรือยังไง คือว่าเธอจะกินบนเตียงไม่ได้นะจ๊ะงั้นเราก็วางไว้ตรงแอร์ก่อนละกัน ก็คือว่าให้นิกกี้ดูก็คือว่านิกกี้ไม่สนใจจ้าทำท่าเหมือนจะหลับเนาะ ได้ยินเสียงเหมือนกินอยู่ ใช่แน่ๆนอน โอเค ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวไปกินข้าวกับนิกกี้ก่อน เดี๋ยวนิกกี้กินหมดไม่เหลือให้กิน โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยเนาะ เพื่อทำคลิปต่อไป ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ